เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะมื้อนี้มาเบิ่งค่ะหลังเวทีเฮ็ด
เหยียบ แม่นแม่บ้านเหยียบให้
สลับกันอยู่แต่ว่าก็จังว่านั่นล่ะลางเที่ยก็ทำเวลาก็ลางเที่ยก็
หยังกัน มื้อนี้ใส่เสื้อหมาน
โชเฟอร์เพิ่นก็คันสิให้โชเฟอร์สำรองนี่ก็ยากนำมันผู้ยากนำเขาเอิ้นอิหยังก็แอด
น้ำลูกน้ำอีหลาหน่อย
ยากนำเด็กเด็กรถแม่นผู้เก็บเงินนี่แหม ยากนำแอดรถเฮ็ดหยังก็
ผู้เก็บเงินตอนนี้
แอดรถเออเห็นแน่
เก็บอย่างเดียวติลูก
คือใส่เสื้องามแท้มื้อนี้
ยากนำ
เสียโชคเสียหมานเพิ่นว่า
มื้อ มื้อสันวันดี
บ่ตก
มื้อสีวันดังมื้อสันวันดี ให้โชคให้มันสู่ผู้สู่คนเด้อ เอฟ ซี พี่น้องเด้อ ลำลำรวยๆจ้า
มันหมานมันหมานลำลำรวยๆว่าติ
ผู้ผู้มีหนี้ก็ให้หมดหนี้ผู้ใดอยากกู้ได้ก็ให้กู้ผ่าน เอาบ่คือกันผู้ลางคนอยากหมดหนี้ ผู้ลางคนน่ะอยากกู้ได้ผู้ผู้ผู้ลางคนอยากเป็นหนี้สำเร็จก็มีเด้ แม่นบ่แม่ว่า
ผู้ผู้ผู้อยากได้ผู้อยากกู้ว่าติ
เอาเอามาหมุนธุรกิจการงานเอามาหมุน
ไปกู้ จ้าแม่นแม่นแม่น
บ่แม่นว่ายืมมาได้กู้มาได้บ่แม่นสิเอาไปเฮ็ดอันนั้นอันนี้บ่ดีเนาะ
เพิ่นก็มาเฮ็ดธุรกิจ
ครับ
ส่วนตัวแหน่
ค่ะ
เอามาหมุนธุรกิจ
อะไรนะคะ ดูน้องเอาดูน้อง
โอ้อยากถือเลขก็ถือซะ
โอ้ยุงเยอะมากเลยลูก
คันตัวใดก็บ่รู้คือกัน
เดี๋ยวพาไปดู
หมานไผหมานมัน
ครับ คันคันบัดสิได้นี่นอนเว้นดีๆก็ได้ยินเสียงบ่พร้อม
แม่น
สิไปซื้อกระถือนะ
ถูก
ป่ะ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 
ผู้ลางคนเหมารถไปแบบ
ไปถ่ายคลิปพ่อกับแม่หนึ่ง
จักว่าจักกิโล บ่ไกลจักโตก็มี
ซื้อจะว่าจักโตก็บ่ไกลติ
แม่นครับ เอามื้อนี้จังไดจังได๋บอกเรื่องเลขเนาะมื้อนี้วันที่เท่าใดแล้วแม่
มื้อนี้วันที่ห้าบ่ห้าสี่หรือห้า
บ่
ห้า
ห้า
ที่หาโอ้ยังอีกหลายมื้อ
อีกสิบมื้อพุ่น
ยังอีกโดน
ได้ได้ยินแต่อันอันเลขไทยเฮาเนี่ยเข้าใจอยู่
เบิ่งพ่อแหลมแต่งหน้าเตรียมขึ้นแมวล่า
อันคือวันที่สิบหกกับวันที่หนึ่งแต่ว่ามันมีเลขอีหยังอีกก่อนเพิ่นว่า
เลขลาว
เลขลาวนี่จักทุกวันที่เท่าใดบ่รู้
จันทร์พุธศุกร์
เลขเล่าเลข
เลขลาววันไหน
จันทร์
ฮานอย
จันทร์พุธศุกร์ว่าซั่นว่า
แม่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แนวแนวบ่เคยแนวบ่เคยซื้อ
อุ้ยเพิ่นจอยสมใจเพิ่นแหละ
เลขลาว
มันใจสมใจ
จอยสิละดีมันจังคล่องแคล่ว
จอยแบบอัตโนมัติแม่เอ้ย
แม่น จอยแบบตกใจเลย
แม่น บ่รู้บ่คิดว่าสิจอยจังซี่เด้
หันมาเนี่ย
ใจแบบตกกระไดพ้อยโจรทีเดียว
ตกกระไดค่อย
ใจยังไงก็สร้างว่าได้ใจติ
แม่น จอยแบบตกใจ บ่คิดว่าฝันว่าสิจอย
ครั้งหยังวะเนี่ยโอ้ย
ถ้าผู้หนึ่งใครกับเจอทุกคนนี่ล่ะ
เอา
อันนี้ผ่านมาหลายล่ะ
เอาก็ว่าสั่นเว้าเลี้ยงหยังเนี่ย
เอาเรื่องทุกข์ใจนี่แหละ
บ่เรียก
จ้อยนี่ล่ะ
จอย
มันคนละมันคนละจอยกัน
พ่อเลี้ยง เออพ่อเลี้ยงแล้วบ่มักดอกจอยๆแล้วมักอุดมสมบูรณ์
บ่แม่นมันคนละจอยบ่อยู่เนี่ยอันนี้บ่เลี้ยงหมู มันบ่แม่นจอยเงินจอยทองอีหยังจังซั่นเด้อเนี่ย เอาแต่ที่เพิ่นนั่งขวางทางแม่นุ่ยแล้วบัดนี้ ขออภัยเด้อแม่เด้อมื้อนี้เป็นแบบกระบับกระเป๋ามื้อนี้แหย่กันอยู่
โลด แม่นแบบแออัด
เอออาจสิดี ไปสำรวจบ่ได้เด้ทั้งเพิ่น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 ว่าไปบ่ได้มาบ่ได้
แคบยังยังเข้ามานี่โอ้ยยัง เขาไม่ยากเนี่ย
ค่ะ
คันย่างออกไปส่วงแมวล่าเขาสิให้เขามาอีกบ่บัดนี้
ว่าเขาก็ให้นั่งให้อยู่หั่น
ไปลง
สิไปนอนท่าอยู่รถได้บัดนี้
ว่าเราก็นั่งให้อยู่หั่นอยู่หน้าหมองเก็บบัตร
นั่งให้งุยงุยเลยตี
นี่จัง
โอ้ย
สิให้ซื้อบัตรเข้ามาก็จั่งใดล่ะเนาะ <laughs> ซื้อบัตรเข้ามาเบิ่งเจ้าของจั่งซี้เดะ
เอากันนั่นแหละ
บ่ต้องออกไป ร้านแล้วจังออกไป
ที่เว้าเรื่องหยังมันไปแล้วพ่อไปแล้ว ที่เว้าเรื่องเพลงน่ะบัดนี้เพลงว่าแต่งเพลงให้ได้เครื่องนึง
เอาอีกค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับไปพอกันไม่คลิปหน้า
คลิปหน้าครับคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่
สำหรับคลิปนี้ สำบายดีพี่น้อง
อ่าผมเอาตั้งที่เดียวบัดนี้
เอาก็ถามให้เว้าเนี่ย
เว้าเรื่องเพลงนี่ล่ะ
ถามก็บ่ตอบเนาะ
เพลงมันเกินขึ้นว่างใดก็แต่งเพลงให้ลูกน่ะ มันเป็นแต่ได้ยี่สิบล้านวิวบ่ หุ่นสั่นคอรอ แต่ขอโอกาสได้ไหม ให้คนผู้ให้คืออายได้เว้านำแน่ เมื่อคนรูปหล่อมันปิ่นป้อนตอแหล ทำหัวใจน้องเป็นแผลอายขอเทคแคร์แทนเขาได้บ่ ขาสั่นคอรอ บักขามคอเดียวคนนี้ มีแต่ความหวังดี ไม่มีคำว่าลวงล่อ ตัวไผบ่เป็นเชื่อเถอะเนื้อเย็นอ้ายไม่แปรหรอ ให้บักขามป้อมคอรอ คนนี้เนาะรักษาแผลใจ
หลองมวน
เห็นน้องห้องไห้ กับผู้ชายคนนั้นอ้ายอยากเอากำปั้นใส่แขวมันแต่เฮ็ดบ่ได้ ย้อนยื้อบ่ถึงได้แต่นั่งเบิ่งด้วยความน้อยใจ เจ็บปวดแทนเจ้ารู้ไหม อ้ายเห็นเจ้ามีน้ำตา ขาสั่นคนสั่นคอลอ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
บักขามคอเดียวคืออาย
เดี๋ยวเอาให้ค่ะ
อยากแกว่งคอนกาย
โอ้
เบิ่งอายให้ดีก่อนลา
มาหมดไหมเอาแป๊บหนึ่งลูกค่ะแป๊บหนึ่ง
คนจะรักกันอยู่ที่ใจไม่ใช่ที่ขา ให้อายลองเบิ่งเนาะลาเจ้าภาสิว่าบ้า ขาสั่นสั่นบ้ามันบ่ธรรมดา
คลิป
ครับคลิปหน้าพ้อกันไหมสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้
สำหรับคลิปนี้ ส่ำนี้ก่อนค่ะ
ฝากไว้ก่อนนะครับผมผู้ซอยเพิ่นกำลังงอแงครับ สวัสดีครับ